สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่รักที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Amithus Channel นะฮะโดยผม สุภกรนะฮะ เป็น หนึ่งในทีมงาน Amithus Channel Amithus Channel เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พลังงานลี้ลับมิติที่สี่ที่ห้าที่หกนะครับเกี่ยวข้องกับพลังงานจักรวาลพลังงานจากนอกโลกนะฮะ มนุษย์ต่างดาวนะครับซึ่งตอนนี้ทีมงานของเราก็ มี ความอยากรู้อยากเห็นนะฮะอยากจะไขปริศนาอยากจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ยุคโบราณนะครับหรือความน่าจะเป็น ในเรื่องของ สิ่งลี้ลับนะฮะที่พวกเราพยายามที่จะค้นหานะครับ เราก็พยายามจะสืบเสาะนะฮะ ก็คงอีกไม่กี่วันนะครับก็จะมีคลิปนะฮะพิเศษพิเศษนะครับในการที่จะไปสัมภาษณ์ อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่เขา ได้มีตำหนักนะฮะ เป็นที่รับตรวจเช็คพยากรณ์ชะตาชีวิตนะครับ แล้วก็ รับขึ้นศาลพระภูมินะครับหรือ การประกอบพิธีกรรมนะฮะ ต่างๆนะครับ ซึ่ง ก็เป็นคนจังหวัดลพบุรีนะฮะซึ่งผมเองก็นัดทีมงานแล้วนะครับว่า อีกประมาณสัก สองสาม วันนี้นะครับจะไปไขปริศนาไปไขความลับว่าพลังงานอย่างเนี้ย แบบนี้นะฮะมันเป็นแบบไหนนะครับ พลังงานเนี้ยที่ลงมา สู่ผ่านร่างเราแล้วเนี่ย จะให้ความรู้สึกอย่างไรแล้วก็ให้พลังงานแห่งจักรวาลอย่างไรนะครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับพลังจิตอันนี้ไปใช้อะไรได้บ้างนะครับและก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ ชะตาชีวิตมันเป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่าอยู่ดีๆนะคนเราเนี่ย ก็คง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 จะไม่มีนะฮะแบบนี้แน่นอนนะครับมันจะต้องมีที่มาและที่ไปนะฮะ ต้องมีวิถีปฏิบัตินะครับปฏิบัติตัวด้วยนะครับให้เป็นที่ยอมรับของครูบาอาจารย์นะครับที่จะมา ร่วม นะครับ ร่วมสร้างบารมีนะครับ ส่วนใหญ่คนมักจะพูดว่าเพื่อร่วมสร้างบารมีนะฮะ ในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับช่วยเหลือ เหล่าวินัยสัตว์นะฮะคือตามภาษาของ ทางเทพนะครับก็เพื่อช่วยเหลือเหล่าวินัยสัตว์ให้พ้นทุกข์ ไอ้คำว่าพ้นทุกข์เนี่ยนะครับมันพ้นทุกข์ในเรื่องของ การ แก้เคล็ดต่างๆหรือไม่นะครับหรือว่าเป็นการ ตรวจเช็คกรรมนะฮะที่มัน กรรมเมื่อมาเมื่อมีอยู่เนี่ยนะถ้าเกิดมีการผ่อนปรนหรือว่ามีการชดใช้ไปบ้าง นะครับก็อาจจะทำให้ชะตาชีวิตนั้นดีขึ้นนะครับรวมรวมไปถึงการ ปฏิบัติตัวด้วยนะครับในการนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระอะไรทำนองนี้นะฮะก็อาจจะทำให้ ชะตาชีวิตของเรานั้นดีขึ้นซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ของแต่ละท่านนะครับที่จะชี้แนะ แนวทางแก้ไขนะครับ เพื่อให้มันถูกทาง ซึ่ง ผมเองก็อยากจะศึกษาเรื่องนี้นะครับ ก็เลย ติดต่อทีมงานให้นำพาไปนะพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ผมเองก็ ยังไม่อยากจะเปิดเผยนะครับไปเปิดเผยที่เดียวเลยในคลิปหน้านะครับยังไงก็ขอบคุณ แล้วก็ขอฝาก Amithus Channel ด้วยนะครับเป็น Channel ใหม่ล่าสุดนะครับซึ่ง ทางผมเองก็ นะฮะอยากจะรังสรรค์นะฮะสร้างสรรค์ผลงาน พยายามหาสิ่งที่ unseen นะฮะหาสิ่งที่ น่าค้นหาแล้วมีประโยชน์นะฮะในเชิงสร้างสรรค์นะครับ การทำคลิปของพวกเราเนี่ย จะทำในลักษณะสร้างสรรค์นะครับไม่ จะไม่เป็นการชักจูงหรือชี้แนะอะไรที่ ดูแล้วหวือหวานะแต่จะให้แง่คิดแง่ธรรมมากกว่านะครับในการปฏิบัตินะครับ ทุกอย่างเนี่ย มีดีมันก็ต้องไม่มีมันก็ต้องไม่มีมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับมีดีก็ต้องมีข้อเสียมีข้อเสียก็ต้องมีข้อดี นะฮะ มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะแต่ทางนี้ทางนั้นน่ะในการที่เราจะไปเปิดเผยอะไรบางอย่างนะฮะ มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องปัจจตังนะครับมันต้องรู้ด้วยเฉพาะตนนะครับมันจะต้องมีการฝึกฝนด้วยตัวเอง ต้องลงมือด้วยตัวเองปฏิบัติด้วยตัวเองถึงจะทราบว่าพลังงานเหล่านี้ มันมีตัวตนจริงๆนะครับแล้วรู้สึกยังไงเมื่อมีพลังงานมาแฝง นะครับ ก็คงจะต้องไขปริศนากันต่อไปนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวนะในคลิปถัดไปนะครับ ยังไงก็ฝาก Amithus Channel ด้วยนะฮะสวัสดีครับ